คืนนี้ผมจะทำเหรียญองค์รัชกาลที่ 5ครับ สนใจติดต่อมานะครับ อยู่ด้านข้างจะดีกว่า โอเคครับ เหรียญองค์รัชกาลที่ 5ดูด้านข้างจะขลังกว่าผมหนูก็มาปั้นไม่เก่งไง ก็ดูในอยู่ในเน็ตนะอยู่ใน Google นะหาแบบมาปั้น โอเคครับ มาใส่กระหนกดีกว่า ก็คงเป็นกระหนกองค์รอ10ครับ ช่วงนี้เป็นกระหนกองค์รอ10มาเดี๋ยวดูกันจะได้กี่องค์ เดี๋ยวองค์รอ10ผมจะฉายใหม่สักองค์ด้วย เดี๋ยว ฉายองค์รอ5แล้วก็เอาองค์รอ10เข้าไปสักองค์หนึ่ง เพราะว่าองค์ตกแตกเลย ผมคงไม่พ่นเคลือบ สี อะไรล่ะ เขาเรียกว่าสีอะไร สีโครเมียมอะไรพวกนี้นะครับ เพราะผมทำเล็กมากไง เข้าไปตันหมดนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูองค์รอ5ครับ เหรียญองค์รอ5จะสวยไหมนี่ องค์รัชกาลที่5ขอองค์รัชกาลที่5คุ้มครองนะครับ แต่การปลดทาสนะครับ แต่การเลิกทาสนะครับ โอเคครับ อยู่สวนหาข้าวเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ เริ่มงานแล้ว ผมงานเก่าๆผมปั้นไว้หลายพระองค์มากไงเดี๋ยวขาดพระองค์ไหนเดี๋ยวว่างๆก็จะมาปั้นให้นะครับ โอเคครับ ช่วงนี้ติดทีดีนะครับ งานวาดคอยก่อนนะครับ สั่งงานได้ครับ องค์รอ5คุ้มครองทุกคนนะครับจะไกลงานแล้ว อยู่สวนหาเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับมากินข้าวมาซื้อน้ำมานวดที่บ้านนะครับ มีโรงนวด3โรงนะ นวดแผงไทย นวดผ่อนคลาย นวดสปานะครับ แล้วก็ผมปั้นพระเกาะแม่กินอยู่หลังบ้านครับ หยุดแล้วองค์ละ5คุ้มครองทุกคนครับ พรุ่งนี้ไปทำงานมีความสุขกันครับ